เอาละผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการแล้วทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D R O F คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับ วันนี้ก็นะฮะมาเล่นเจ้าตัว Hades นะฮะไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่าขออภัยด้วยนะครับปาระเบิดไปแล้วเอา แหมเอ้ยไม่ชินระเบิดนี้นะแต่ผมอยากลองเล่นนะ ไม่ได้เล่นนานนะระเบิดนี้ โอเคยังไงดีครับโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไงล่ะ มาดีไม่เคยกลัว เดี๋ยวผมก็จะ พากย์แล้วก็พูดไปด้วยนะครับว่าปืนมันเป็นยังไงนะครับก็ดูไปเรื่อยๆก่อนโอเคตอนนี้ไม่มีใครยึดจุดนะครับผมยึดคนเดียวฝั่งนู้นมาแล้วโอ้โหสองตัวเรียบ ขี้โกงเกินโอ้ยอีกตัวหนึ่งเอาไหมโอ้โหไม่ตายครับ โอ้อีกตัวหนึ่งตายเรียบร้อยโอเคผมเปลี่ยนกระสุนก่อน โอ้ยเปลี่ยนกระสุนไม่เสร็จชิบหายแล้วโอ้โหแม็กหมดก่อนขาดนัดเดียว ถ้ามีอีกนัดหนึ่งก็ตายเลยเมื่อกี้ ก็อันนี้คือจริงๆ gyroscope ผมมันเร็วนะครับมันไม่ได้เหมาะกับปืนที่ผมแต่งมานะก็คือใครถามว่าผมปรับ gyro ยังไงนะครับคือแต่ละปืนผมเล่นผมปรับ gyro ไม่เท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็น snipe กล เอ อาร์ หรือ เอส เอ็ม จี นะผมปรับไม่เท่ากันนะ ก็นี่ครับ ผมก็ ทดลองเล่นอันนี้คือตาแรกที่ผมเล่นเลยนะ อันนี้ยิงรอไปเลยครับ ยังไงมันก็มายิงรอไว้เลย นะครับนี่เป็นตาแรกที่ผมจับเจ้า Hades นี่ตัวนี้นะครับ ก็จะ โลกๆหน่อยนะมันจะเร็วๆหน่อยเพราะว่า มันเป็นแนวแบบ LMG กึ่ง เอส เอ็ม จี หรือ เอ อาร์ อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ LMG จ๋าที่ผมแต่งนะ ก็ มันก็เลยจะแบบจริงๆผมเป็นคนเล่น LMG มันก็เลย เอ้ยผมนึกว่ามันจะมาฝั่งนี้ปะโถเอ้ย ก็เลย <laughs> อะไรวะจะพูดไปถูกเลย ก็คือนั่นแหละยังไม่เข้ามือนะครับต้องขออภัยด้วยอาจจะยิงไม่ได้ค่อยดีมากนะฮะแต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเคเปลี่ยนกระสุน แต่ผมสำหรับผมยังไงเอ เอ เอส เอ็ม จี ก็ดีกว่าอยู่แล้ว ที่หนึ่งอยู่แล้วครับ โอเค ยิงไปดิกระสุนค่อนข้างหมดไวแล้วก็ เปลี่ยนแม็กช้านะครับอันนี้คือธรรมดา เปลี่ยนแม็กช้าเนี่ยธรรมดาของไอ LMG นะแต่ว่ากระสุนหมดไวเนี่ยไม่ใช่นะครับไม่ไม่ใช่ธรรมดาของ LMG แต่ว่า ข้อดีของมันก็คือลั่นเร็วนะครับเอ้ยเอาหลังเข้าจบเลยนึกว่าจะออกมาฝั่งนู้น โอเควิ่งไปนะฮะ สิบสองคิว ตอนนี้สิบสองคิวแล้วโอ้โหเนี่ยโอ้โห no scope แย่มากแล้วเจอลูกซองโดดไปโดดมาแย่มากนะครับ no scope โคตรแย่ ปืนนี้แม่ง no scope แย่มากนะครับอย่า no scope เลยระยะ no scope คือต้องแบบประชิดตัวกันอะถึงจะ no scope ดีนะครับ แล้วลูกซองยิ่งเป็นแบบลูกซองโดดไปโดดมาด้วยนะ ไม่ไหวนะครับ เล่นยากนะครับปืนนี้เล่นยากมากๆ ต้องไปแต่งอีก โอ้โห แม่งไม่เปลี่ยนกระสุนไม่เสร็จสักทีหรอก เนี่ยมันผม ผมไม่ชินนะครับ เพราะว่าปกติ เอส เอ็ม จี มันเปลี่ยนไวไง พอมาเล่นปืนแบบนี้มันเปลี่ยนกระสุนช้าก็ไม่ชินนะครับ โอ้ย โอ้โห โดนนอนใส่ว่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ฝึกไปเรื่อยๆ แต่ผมไม่กะฝึกอยู่แล้วครับ เล่นให้เพื่อนๆดูเสร็จผมก็ไม่เล่นแล้วนะฮะ แต่อาจจะหาของแต่งปืนมาแล้วก็มาทำให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ แต่ว่าถามว่าเล่น เล่นอีกไหม ก็ส่วนตัวคง ผมไม่ใช่สาย LMG ครับ ก็คงไม่เล่นนะ แต่ก็นั่นแหละ เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันครับ ใครอยากรู้ของแต่งปืนคลิปนี้มีของแต่งปืนนะ เตรียมรอดูได้เลยนะฮะ แต่ไม่บอกหรอกว่าตอนไหน เดี๋ยวเพื่อนๆกดข้าม <laughs> เนี่ยผมก็ปรับไจโรนะ เดี๋ยวผมพอผมเล่นเสร็จเดี๋ยวผมก็ไปปรับขึ้นนะ เพราะว่ายังไง เอส เอ็ม จี ผมก็ต้อง มันต้อง มัน มันต้องจับปรับไจโรเหมือนเมื่อกี้นะครับ เร็วกว่านี้ โอเค ตอนนี้ยังไม่มีคนมายึดจุดครับ ทั้งเพื่อนเราทั้งศัตรูนะครับ ระวังนี่เพื่อยึดจุดไปก่อนเลย มีไหมเอ้ยเอ้ย หมา เอ้า หมาเขาเหรอ ทำไมมันเป็นแถบสีน้ำเงินน่ะ อือหือ เกมบั๊กเหรอ ไม่ชอบเลยแบบนี้ เอาดิ มายิงหัวแตกไปดิ โอ้โห ลูกซอง เนี่ยฮะ ต้องระยะอย่างเงี้ย ต้องนัวกับลูกซอง ต้องโนสโคปอย่างเงี้ย ถึงจะมันนะครับ โอเค เพื่อนยึดจุดหน่อยเพื่อน โอ้โห แต่ละคนนี่สายซุ่มทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยฮะ เราเล่น เอส เอ็ม จี ครับ เราวิ่งยิงครับ แต่ว่าเพื่อนแม่งชอบซุ่ม โอเค ดักยิงฝั่งนี้ โอ้ อื้อหือ โอเค อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห ยังเยอะ โอ้ย เอ้า จะกดสไลด์ไม่ได้กดเปลี่ยนแม็ก ไอ้บ้าเอ้ย คือมันต้องยึดจุดนะครับ ผมไม่ยึด เพราะผมยิง แต่เพื่อนก็คิดว่า เออ กูก็ไม่ยึดเพราะกูยิงนะครับ แต่ว่าต้องดูตัวเองด้วยนะว่ายิง ยิงได้หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่แบบ ไอ้เหี้ยกูสักแต่จะยิงนะครับ ไม่ยึดจุด จะยิงให้เพื่อนแต่ยิงไม่ได้ อย่างงี้ก็ไม่เอานะ มันจะถ่วงทีมนะครับ เพราะว่าเห็นทุกคนบ่นไม่ชอบด่าน ไม่ชอบโหมดสองโหมดนี้นะครับ ก็คือโหมด Hard Point กับ Domination นะ คนส่วนมากชอบบ่นว่า เออ แม่งไม่ยึดจุดกันเลยนะครับ แต่คนส่วนมากก็จะคิดอย่างนี้แหละ คือกูจะยิง กูไม่ยึด เพื่อนอยากยึดก็ให้ยึดไปนะ มีเพื่อนยึดอะไรเงี้ย คือคนจะชอบคิดอย่างนี้นะครับ โอเค คุณจะคิดอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่า คุณต้องยิง ต้องยิงให้ได้เว้ย ตาหนึ่งคุณต้องต่ำ ห้ามต่ำกว่า ยี่สิบ ตัวนั้นถึงจะทำ ถือว่าจะโอเคอะ แต่ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ ตัว ยึดจุดเถอะครับ มันเสียสุขภาพจิตคนที่เล่นนะ เอาจริงๆนะที่ผมพูดจริงนะ อย่าโกรธผมนะ คือถ้าแบบ ขึ้นมากกว่า ยี่สิบ ตัว เออ เล่นไปเลยครับ ยิงไปเถอะ เพราะยังไงคุณก็แม่น คุณก็เก่งอยู่แล้ว แต่ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ อะ เข้าจุดเถอะครับ แต่แล้วแต่ มัน มันแล้วแต่คนนะครับ ว่าคุณชอบเล่นแบบไหนนะครับ แต่ว่าก็จะทำให้เพื่อนเดือดร้อนหรือเปล่าครับ ค่อยว่ากันอีกทีนึง ยิงไปดิ อย่างผมนะ ผมก็ยิงง้อๆแง็กๆ ตาหนึ่งก็ ยี่สิบสามสิบ ตัวนะครับ ก็มันก็ยังพอยิงได้ ยิงให้เพื่อนได้สกัดไม่ให้คนเข้าจุดนะครับ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครยิงไม่ค่อยเก่งก็นั่นแหละฮะ แนะนำให้เข้าจุดนะครับ ไปฝึก จะได้ไม่ตื่นเต้นนะครับ เวลาแบบมือทรงมือสั่นอะไรอย่างเงี้ย คือพยายามหาศัตรูให้เยอะๆ ยิงศัตรูเยอะๆนะฮะ โอเค เพราะผมเห็นคนในกลุ่มบ่นเยอะมากครับว่าไม่ชอบด่าน Hardpoint กับ Domination ทั้งๆที่มันเป็นโหมดที่ผมรักมากๆนะ ผมไม่อยากให้คนอื่นเขามาว่าโหมดที่ผมรัก หรือมาเกลียดผมโหมดที่ผมรักนะฮะ ก็ช่วยๆกันนะครับ ตามนี้มาดูเกมเนี่ยเลิกบ่นนะ ใครจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ฮะ แต่ผมคิดอย่างนี้จริงๆนะ โอ้โห เยอะ เยอะจริงๆฮะ แล้วมันมีกล่องตรงกลางบังด้วย โคตรแย่ ไม่เป็นไร วิ่งมาใหม่ครับ นี่ด่านนี้ถ้าผมเล่น เอส เอ็ม จี ผมบอกเลยว่าอร่อยเหาะเลยนะ ด่านนี้มันต้อง เอส เอ็ม จี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เจ้าตัว Fennec หรือ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ นะ มันมือผมแน่ๆนะด่านนี้ผมชอบมากเลย ตอนแรกดีใจเว้ย ผมดีใจว่าผมได้ด่านนี้ แต่ลืมไปว่าเออ กูมารีวิวปืน LMG นี่ว่ะ <laughs> โอ้โห หดหู่เลยครับ เพราะด่านนี้มันแคบนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ยิงไปดิ เออ ปืนนี้ ปืนไหนก็เล่นได้ โอเคครับ เจอกันเกมที่สองดีกว่านะครับผม ไม่รีบ ไม่ร้อน
One hour later.
โอเคผม ตอนนี้อยู่เกมที่สองนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใครมีชื่อติดอยู่ในนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค วิ่งไป ปาระเบิด ผมอยากลองเล่นระเบิดตัวนี้ดูนะ ก็เลยลองจับมาเล่น เปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อยแหละผมอะนะฮะ โอเค โอ้ย โอ้โห ยิงตูดเกือบตาย เอาจริง แม่งแรงนะ ปืนนี้แม่งแรงจริงๆนะ แต่ไม่ถนัดเท่านั้นเอง ไปแล้วตอนนี้วิ่งออกข้างนอกมาแล้วนะครับ ยิงเข้าไปดิ มาดิ เอาดิ มันระยะนี้ก็ยิงมาดิ เออ เป็นกระสุนก็เหลือสองนัด โอเค โอ้ระยะนี้ ระยะนี้ ยังไง โอ้ย แม่งปาระเบิดมาจบเลย โดด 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 เอ้า ติดคาน ติดคือ เอ้า ไม่ขึ้นกันแล้ววะ ไปดีกว่า ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ อยู่ไหน อุ้ย ฝั่งนู้น มาดิ มาดิครับ มาดิครับ ผม LMG นะครับ LMG นะครับ อย่ามาว่ากับผมทางไกลนะฮะ โอ้โห เฮ้ย ยังไง ชุดดำมานี่เลย อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ วิ่ง อ้อมๆ เพื่อนไม่ค่อยเข้าจุดนะ ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือ คือผมทำคลิปผมไม่เคยซีเรียสอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำคลิปหรือเล่นจริงๆนะครับ ไม่เคยซีเรียสอยู่แล้วว่า จะแพ้หรือจะชนะนะครับ ปาไปดิ โอเค ขอให้ได้ยิงพอแล้ว เนี่ยผมจะวิ่งตอนนี้เปลี่ยนจุดแล้วยังเปลี่ยนจุดแล้วเนาะ แต่ผมลืมผมนึกว่ามันจุดมาทางรถไฟก่อนลืมนะอันนี้ลืมจริงๆก็เลยจะมาดักทางรถไฟแต่ลืมว่ามันไปตรงฝั่งนู้นก่อน <laughs> ก็เลยเสียเวลาวิ่งไปเลย ยิงไปดิเออกะให้รถระเบิดรถแม่งไม่ระเบิดดู โอ้โหหมดแม็กก็เอาดิ กระสุนแดงเลย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหไม่ไม่ตายไปโตจบแล้ว โอเคปาเข้าไป เฮ้ยยังไงโอ้ยโอ้โหไม่ไม่ตายลูกซองโอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ โอเควิ่งไป แม่งฝั่งนี้มีแต่เพื่อนเรา ยิงทะลุไปเผื่อจะโดนนะครับผมใส่ perk เอฟ เอ็ม เจ มานะ ลองดูครับผมไม่รู้ว่าผมผมไม่ค่อยยิงทะลุนะเพราะสาย M ไอสาย เอส เอ็ม จี อย่างผมอ่ะผมไม่ค่อยยิงทะลุอยู่แล้วผมเลยไม่รู้จุดยิงทะลุนะครับ ตายไปดิ เราไม่ค่อยยึดจุดนะครับแต่ว่าเราเน้นคิวเน้นคิวเน้นฆ่านะครับ ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วไม่รู้ช่างมันยิงก่อนยิงก่อนดิเออหลังแตกไปดิ หลังแตกไปเลยฝั่งนี้ลูกซองเอ้ยไม่ใช่ลูกซองไออะไรวะ ธนูนะครับโอ้โหหลังเข้า นะครับเฟนเนกกับ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ ยังไงตอนนี้ก็ที่หนึ่งสำหรับผมนะ ใครจะว่าปืนอื่นที่หนึ่งก็แล้วแต่ฮะแต่สำหรับผมนี่ปืนนี้เลย เอ้ยยังไงจ๊ะ เอ้ยออกมาก่อนดีกว่าแม่ง timing ไม่ดีนะครับแล้วเข้าไปใหม่นี่ยิงไปดี โอเคปาไอ้นี่ไปก่อนนะครับการระเบิด เปลี่ยนกระสุนโอ้โหโดนช็อค อาร์ ซี เปลี่ยนกระสุนก่อนครับ เฮ้ยแม่งเข้ามาโอ้โหสู้ไม่ได้หรอครับ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ ระยะนี้จบแล้ว แม่งเอ้ยอยากเปลี่ยนปืนจริงๆ <laughs> อยากเปลี่ยนเป็น เอส เอ็ม จี มาเล่นมากเลยนะตอนนี้เนี่ย คันมือคันไม้จริงๆนะครับ เอ้ยโอ้โหทางนั้น ยิงไปดิ มาดิเอาโอ้ยมันไม่ยิงทะลุเลยวะนี่ใส่ perk มาแล้วเนี่ย โอเคเปลี่ยนกระสุนก่อนครับ นี่อุตส่าห์ใส่ perk เอส เอ็ม เจ มานะ perk ยิงทะลุมันไม่ทะลุให้ผมวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค ไปวิ่ง นับจุดเปลี่ยนแล้ว มาดิมามาดิมาเอ้ยเอาเพื่อน อยู่ไหนจ๊ะอยู่อุ้ยฝั่งนู้นเออเนี่ย แม่งติดมือนะครับเพราะว่า ปรับใจโลลงมาเฮ้ยโอ้โหเข้าหัวอีกโคตรขี้โกง <laughs> ตอนเราเล่น เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ คงมีคนบ่นเราอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่พอเราโดนบ้างนี่บ่นครับโอ้ยเก็บสองดิ มันแรงอยู่นะโอเคข้างหน้ามีแน่นอน ข้างหน้ามีแน่นอนนะไงเก็บไปหนึ่งตัวเอาดีมา เปลี่ยนกระสุนก่อนกระสุนหมดค่อนข้างไวแล้วครับมันลั่นเร็วอุ้ยจิบหายแล้ว แม่งปาโอ้นั่นไงว่าแล้วคอน โอเคไม่เป็นไรวิ่งวิ่งก่อนเลย เปลี่ยนกระสุนก่อนนะครับ เพื่อความหล่อเท่เลท่อเอายิงไปดิอือหืออือหือเป็นไง เฮ้ย โอ้โห ลูกซอง ดูมันวิ่งนะครับ ดูลูกซองมันวิ่งแล้วมันยิง ขี้โกงมาก โอ้ย เข้ามาข้างใน หนีเสือป่าจระเข้ โอ้โธ่ ไม่เป็นไรครับ ใช้ โอเปอเรเตอร์ เอ้ย score streak บ้างนะ เอาชิบหายแล้วอะไร Shopee เข้า โอ้โธ่ พัสดุของคุณอะไรวะเนี่ย <laughs> Shopee Shopee <laughs> โอเค ปา Hunter ไป ยังไงจ๊ะ มีไหมจ๊ะ แถวนี้มีไหมจ๊ะ ตอนนี้ เอ้ย ชิบหายแล้วยิงไม่โดน โอ้โห จบเลย แม่เอ๋ย อยากเปลี่ยนเป็น เอ เอ็กซ์ ไนน์ มาก ผมโดน ผมโดนยิงง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> อีอยากเล่น เอ เอ็กซ์ ไนน์ <laughs> อยากเล่น Fennec เอ้ย เอ้ย อยากเล่น Fennec อยากเล่น เอ เอ็กซ์ ไนน์ เอ้ย คันมือจริงๆ <laughs> ไม่เป็นไร เรามารีวิวนะครับ เอาสนุกสนุก โอเค เฮ้ย ฝั่งนู้นมีคนไหม ระยะนี้ก็มาดิ มาดิ เก็บไปหมด เออ โคตรแรงอะ แม่งแรงจริงๆนะ ปืนนี้แม่งแรงมากนะครับ แม่งโกงอะ เออ ใช้คำ ใช้คำว่าโกงได้เลยนะครับ ถ้าคนเล่น LMG โหดๆนะ โกงโคตรเลยอะ แต่ผมเล่นไม่เป็น <laughs> มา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  มีไหม โอ้ย โอ้โห โอ้โห Fennec อืม เฮ้ย คันมืออยากเปลี่ยน <laughs> แต่ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ เมื่อกี้เนี่ยผมยิงยับแล้วนะ เราเปิดก่อนด้วยนะครับ เราไม่ควร โอ้โห ชิบหายได้อย่างเยอะ โอ้โห เพื่อนรัด โธ่เพื่อน อะไรครับ เปลี่ยนกระสุนไป เข้าไปข้างในเลยดีกว่า อุ๊ย โอ้โห โดนธนู แม่งเอ่ย โอเคครับ วิ่งไปใหม่ เฮ้ย ช็อคอาร์ซีเพื่อน โอเค ยิงตัวข้างในก่อน ยิงตัวข้างในก่อน อยู่ไหนจ้า เอ้า เอ้า โอ้โห อยู่ขวามือเรานะครับ ไม่เป็นไร ผมอยากลองเล่นแบบว่า เอส เอ็ม จี ยึดจุดบ้างนะ แต่ว่าไว้ค่อยทำนะครับ เอส เอ็ม จี ยึดจุดแบบไม่ คือกูจะเข้าแต่จุดอะ ไม่ออกมายิงอะไรอย่างเงี้ย คือยิงให้น้อยแล้วก็เข้าจุดได้เยอะ แต่ผมจะลองทำดูนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ ยากกว่าเล่น LMG อีกนะ แบบนั้นน่ะ เฮ้ยยังไง เฮ้ยยังไง ฝั่งนู้นวิ่งไปแล้วขวามือยิงเข้าไปดิ เออ หัวแตกไป เฮ้ย โอ้โห ลูกซอง โอ้ย ลูกซองมันจุก โอ้โห ลูกซองจุก อื้อหือ ดูดิ แม่งจุกโคตรเก่งอะครับ ลูกซอง หมายถึงแบบ mobility ของปืนนะครับ คือคนอ่ะเขาเล่นกันได้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ คือไม่งั้นขึ้น Legend มาไม่ได้หรอก แต่ปืนมัน mobility มันดีนะครับ movement มันเยอะ ไม่เหมือนพวก LMG เอส เอ็ม จี นะครับ movement มันน้อยกว่านะครับ แต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นก็เล่นไม่ได้นะลูกซอง มันไม่ได้โกงขนาดนั้น แบบหมายถึงถ้าคนเล่นไม่เป็นอ่ะ ก็ไม่โกง แต่ว่าถ้าเล่นเป็นอ่ะ คือโกง โคตรโกงนะครับ โกงจนหน้าร้องเลยอ่ะ โอเค ตอนนี้เปิดเข้าไป ไม่มีใครเข้ามา เฮ้ย เข้ามาแล้ว อื้อหือ ตอนกูยิงไม่เข้า พอกูไม่ยิงมึงเข้า โอเค กระสุนหมดไปแล้ว ยังไง มาไหมจ๊ะ ยึดจุดมั่งนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนจะงอน เห็นผมยึดจุดนี่ไม่ได้เลย โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับสำหรับปืน Hades ของผมนั่นเอง ใครว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะ แล้วก็ส่วนของของแต่งปืนก็ท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็มาดูหน่อยว่าสกอร์ผมได้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็แต้ม แปดพัน เองนะยังไม่ขึ้นหมื่นสักทีนะฮะ โคตรนาน สามสิบสี่ คิว นะครับ ก็โอเคแหละสำหรับปืนที่เพิ่งเล่นนะครับ ไม่แย่นะฮะ โอเค
One hour later.
นี่นะก็เป็นของแต่งปืนของเจ้า Hades ของผมนั่นเองนะฮะ ถ้าอ่านผิดหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ Hades Hada อะไรหรืออะไรไม่รู้ช่างแม่ง <laughs> ใครรู้ชื่อก็บอกด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็นี่ก็ไม่ใช่ชุดเต็มที่ของผม อาจจะต้องเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูนะว่าแต่งยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย